สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องตอนเช้าๆครับผมมื้อนี้เช้าๆวันที่ 21 ครับผม เดือนตุลาคมพศ2568 ครับทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารครับพี่น้องวันทำงานอนุมนโขงทำงานกลางวันคือเก่าครับทุกคน มาทักทายเว้าจาพูดคุยกับพี่น้องเฮาช่วง เช้าๆนะครับเนาะ มื้อนี้ เฮาจะมาคุยกันเรื่อง การกระทำ นะครับ ทุกคนการกระทำของคนเฮานี่ล่ะเนาะครับเนาะ ยินดีเข้าสู่ช่องอนุมน้ำโขงนะครับเด้อมาฟังกันครับพี่น้องการกระทำของเฮาเป็นจังได นะครับ การกระทำของเฮาเนี่ยพี่น้อง เฮาอยากได้อีหยัง ง่ายๆเลยครับ ทุกคน บางคนเอาไปผสมผสานกัน เฮาไปทำงาน เฮามาทำงานนี่เฮาอยากได้เงินแม่นบ่คือจังอนุมน้ำโขงมาทำงานอยากได้เงินเนาะ เฮาอยากได้เงินเฮาต้องเฮ็ดจังได เฮาก็ต้องมาทำงาน ทำงานก็ต้องทำให้ดีพร้อมนี้พี่น้อง ทำให้ดีทำตามคำบอกคำสั่งของหัวหน้างานของผู้ว่าจ้างที่เขาได้รับมอบหมายเนาะ เฮาเป็นหัวหน้างาน เฮาก็ต้องทำตาม คำสั่งผู้ว่าจ้าง ที่ทำไว้แล้วนะครับทำไว้แล้วว่าต้องทำอะไรมั่ง1 2 3 4นะครับเข้างานเข้าไปเนี่ยนะครับ นี่ก็คือทำคำบอกคำสั่งของผู้ว่าจ้างที่เขาออกกฎระเบียบมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่างอนุนุ่มน้ำโขงนะครับ ถ้าเป็นรปภ.เข้ามาก็ ทำตามคำบอกคำสั่งของหัวหน้างานซึ่งเป็นซุปซึ่งเป็นผู้ดูแลอยู่ใน หน่วยงานนั้นๆนะครับผม ถ้าเกิด เราออกนอกทาง เมื่อไหร่ การทำงานของเรา ก็จะ ไม่ราบรื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราเป็นรปภ.เข้าไปทำงานในบริษัทนี้ เราต้องทำตามคำบอกคำสั่งเขาเขาให้ทำอะไรเราก็ต้องทำ หน้างานเป็นยังไงเขาก็ต้องสื่อสารให้เราทราบใช่ไหมเราก็ทำตามเขา ถ้าเมื่อไหร่ เราไปขัดกฎระเบียบของบริษัทเขาหัวหน้างานก็ต้องตักเตือน แจก ใบเตือนถ้ามี2 3 4ไปนะครับผม นี่ก็คือการทำงาน เราอยากได้เงินเรามาทำงานตามคำบอกคำสั่งของผู้ว่าจ้างและหัวหน้างาน นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำตาม เราก็ไม่ได้เราก็อยู่บ้านไม่ต้องไปทำงานนะครับ เราไปขัดกฎระเบียบเขาขัดอะไรเขาเนี่ยนะครับ เราไม่ให้ความร่วมมือเราก็โดนส่งกลับหน่วยงานนะครับอันนี้ก็คือ กฎระเบียบของบริษัทนะครับ อย่างการใช้ชีวิตนะครับการใช้ชีวิต เราอยากได้อะไรล่ะ เราพูดกับคนอื่นเราอยากได้คำพูดที่ดี เราอยากได้คำพูดที่ดีคำพูดที่สุภาพ ใช่ไหม เราควรทำไง เราควรพูดดีพูดสุภาพกับคนอื่นเขา นะครับไม่ว่าจะเป็นการตักเตือนหรือว่าการ พูดจาสื่อสารเราก็ควรที่จะ พูดจา สุภาพเรียบร้อยนะครับ ไม่มีความโกรธเข้ามาไม่มีความหลงเข้ามาไม่มีความโลภเข้ามานะครับทำไมถึงว่าอย่างนั้นถ้าความโกรธเข้ามาด้วยเนี่ยนะครับเราสื่อสารไปเนี่ย ต่อหน้าเราเนี่ยคนที่รับเนี่ยเขาจะเอาความโกรธกลับมาให้เรา นะครับอย่าไปพูดความโลภก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเอาความโลภยื่นไปให้เขาเนี่ย เขาก็จะเอาความโลภยื่นกลับมาให้เราความโลภแบบไหน ใช่ไหม ความโลภของคนเนี่ยมันมีขีดจำกัดนะครับมีขีดจำกัดเหมือนคนที่โดนหลอกไปทำงาน นั่นแหละคือความโลภ เราไปหลอกเขาไปทำงานใช่ไหม คนที่โดนหลอก บอกว่าจะได้ค่าแรงวันละ 1,000 บาท คนเนี้ยก็หลงเชื่อก็ไปทำงานกับคนนี้เราก็ได้แบบหลอกๆแหละกลับมานะครับ เราก็จะโดนเจ้าหน้าที่บ้านเมือง จับกุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ความหลงก็เหมือนกัน เราไปหลงในรูปลักษณ์ไปหลงในหน้าตาไปหลงในรูปเสียงกลิ่นรส นะครับ การที่เราทำงานเป็นหัวหน้างานเราก็ทำงานไม่ได้เต็มที่เพราะอะไรเพราะเราไปหลงเขาแล้วเราจะไปเอื้อประโยชน์ต่อเขา การทำงานก็จะไม่มีกฎระเบียบผู้ใต้บังคับบัญชาก็จะไม่นับถือ เนื่องจากเราเดินออกนอกลู่แนวนอกทางแน่นอนเหมือนผู้ชายคนหนึ่งไปหลงหน้าตาผู้สาวที่จะเข้ามาทำงานกับเรา เห็นเขาสวยอยากให้เขารักเรา อยากให้เขา ปลื้มในตัวเราเราก็ไปทำดีกับเขาเอื้อประโยชน์ให้เขาหมดเลยกฎระเบียบอะไรมี เนี่ยเห็นไหม นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นโลภโกรธหลงนะครับอย่าให้มันเอามายุ่งในหน้างานนะครับผม เราอยากได้คำพูดดีๆเราก็ไปพูดดีๆกับเขา นั่นแหละครับผมเราอยากได้อะไรก็ตามเพื่อนๆทุกๆคน ให้เราทำตาม ความจริง อย่าไปหลอกตัวเองนะครับผมอยากได้อะไรก็ ให้อะไรกับเขาไปอยากได้คำพูดดีๆก็ให้คำพูดดีๆกับเขาไปมันจะได้กลับมานะครับคนที่โกรธมาอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะโกรธใครก็แล้วแต่ละมาอยู่แล้วถ้าเรา พูดดีพูดสุภาพเรียบร้อยความโกรธของเขาก็หายไปเกือบครึ่งเลย นะครับหายไปครึ่งหนึ่งเลยครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังนะครับ ใน ในการที่เราพูดการที่เราใช้ชีวิตอยู่แต่ละวันเนี่ยนะครับให้ระมัดระวังมากนะครับนะ อย่าไปทำอะไรตามใจของตัวเองเป็นเด็ดขาดให้ทำตามกฎระเบียบนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบของการใช้ชีวิต นะครับกฎระเบียบของการ ดูแลใจตัวเอง ดูแลหน้าที่ของตัวเองนะครับดูแลคำพูดกายวาจาใจสุจริตนะครับทุกคนครับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้เนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับอานนท์น้ำโขงก็จะมา พูดจาภาษาชาวบ้านนะครับบางครั้งก็มีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งนะครับเพื่อนๆก็อย่าว่ากันเด้อนะครับผมยินดี ขอบคุณด้วยแล้วก็ฝากช่องอานนท์น้ำโขงชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีทุกๆคนครับผม